สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณลูกค้าของ KT.VISA กันอีกแล้วนะคะสำหรับเคสนี้คุณลูกค้าเคยยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก กับทางเอเจนซี่อื่นมาก่อน และประวัติของคุณลูกค้านะคะก็คือเคยเวอร์วีซ่ามา สาม ปี โดนจับกลับและติดแบล็คลิสต์อีก ห้า ปีค่ะ จนคุณลูกค้ารอแบล็คลิสต์หมดนะคะ จึงตัดสินใจมายื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก กับทาง KT.VISA ค่ะ ซึ่งในการยื่นวีซ่าครั้งนั้นนะคะ ผลออกมาว่าไม่ผ่านค่ะ เนื่องจากตอนยื่นไม่มีใบสอบภาษา TOPIK และผลก็แจ้งออกมาเลย โดยไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆ ทางเรานะคะจึงแนะนำให้คุณลูกค้ายื่นวีซ่า ซี สาม หนึ่ง เข้าไปก่อน และเรียนภาษาเกาหลีเพิ่มเติม หากในภายภาคหน้าคุณลูกค้าต้องการยื่นวีซ่า เอฟ หก อีกรอบ หลักฐานจะได้พร้อมและก็แน่นขึ้นค่ะ และก็เป็นไปตามคาดนะคะ เมื่อคุณลูกค้ายื่นวีซ่า ซี สาม หนึ่ง วีซ่าเยี่ยมเยียน ผลวีซ่าของคุณลูกค้าก็ออกมาผ่านแบบปังๆไปเลยค่ะ คุณลูกค้าแจ้งกับทางเรานะคะ ว่าดีใจมากๆ เพราะรอมาตั้ง หก ปี ในครั้งนี้ได้เข้าไปหาคุณสามีที่เกาหลีแล้ว แถมคุณลูกค้านะคะยังขอบคุณทีมงาน KT.VISA ทุกคน บอกว่าจะไม่เปลี่ยนใจไปใช้บริการที่ไหนอีกแล้ว เพราะว่าชื่นชอบบริการและไว้ใจ เค ที มากๆค่ะ ทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ หก ปีที่รอคอยในวันนี้ก็มาถึงแล้ว สถานีต่อไปไว้เจอกันตอนวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการและไว้ใจ KT.VISA ค่ะ